โหมโรงนะครับเล็กๆน้อยๆจะเป็นข้อต่อสู้ทั้งหมด 8 ด่าน 8 ข้อด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่น การตั้งคำถามถึงขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องของกระบวนการของ กกต.เป็นข้อที่2นะครับสำหรับมาตรา 92 แล้วก็มาตรา 93 นะครับเรื่อง ความไม่ผูกพันกันระหว่างคดีเมื่อมกราคมจนถึงคดีนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ ข้อ กฎหมายไม่ว่าจะเป็นมาตรา 49 ตั้งแต่มกราที่แล้วคราวนี้เป็น 92 กับ 93 คดีก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดภาคส่วนในประเทศไทยนะครับรวมถึงทางรัฐบาลหรือแม้กระทั่งในรัฐสภาแล้วก็นิติบัญญัติเองเนี่ยก็ต้องคำนึงไว้นะครับว่า rule of law หรือว่า rule by law ความเป็นนิติธรรมนิติรัฐของประเทศเนี่ยมีความสำคัญกับทุกภาคส่วนไม่ได้มีความสำคัญกับเฉพาะศาลใดศาลหนึ่งแต่มีความสำคัญกับทางภาคเอกชนด้วยเกี่ยวกับทางสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะทำด้วยไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่สมาชิก OECD ไม่ว่าจะเป็นการทำ FTA ไม่ว่าการจะทำวีซ่าไม่ว่าจะการเป็นส่วนหนึ่งของ HRC Human Rights Council ผมว่า3-4 เรื่องนี้ที่รัฐบาลพยายามจะทำเนี่ยก็ต่างประเทศก็จับตาดูอยู่มากพอเป็นสมควรก็คงเป็นเพราะว่าอย่างที่หัวหน้าพรรค SPD ของเยอรมันที่เป็นพรรคของนายกรัฐมนตรีเยอรมันถามผมว่าอันเนี้ยมันครั้งที่2ในรอบ5ปีแล้วไม่ใช่เหรอที่พวกคุณโดนแล้วอดีตหัวหน้าพรรคคุณก็โดนเรื่องหุ้นสื่อที่ปิดไปแล้วของคุณนี่ก็ได้ข่าวมาว่าบริษัทก็ปิดไปตั้ง17ปีก็โดนลักษณะคล้ายๆกันยังเหมือนกับว่าเป็นวงจรคล้ายๆกันอยู่ก็มีคำถามจากต่างประเทศมาทางเราเยอะแล้วก็ทางทูตก็สอบถามเยอะทุกครั้งที่ผมเดินทางไปต่างประเทศอย่างเกาหลีใต้ที่ผ่านมาก็มีหลายท่านสอบถามเรื่องพวกนี้เยอะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกภาคส่วนในประเทศไทยนะครับทั้ง ทางรัฐบาลทั้งฝ่ายสภาแล้วก็นิติบัญญัติด้วยแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนด้วยว่าช่วยกันจับตามองแล้วก็พยายามทำให้ ทั่วโลกเข้าใจว่าประเทศไทยยังมีความเป็นประชาธิปไตยอยู่รวมถึง ยังมีนิติรัฐนิติธรรม